หลังวาเลนไทน์นี้ รักจะเป็นยังไงต่อ เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
แพมออร่า ออร่า ภาษาใจ สื่อสารตรงใจอะไรก็เป็นไปได้ เปิดรับพลังงานดีๆที่นี่ด้วยกันนะคะ
กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องออร่าภาษาใจนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่ารักปังๆหลังวันวาเลนไทน์นะคะ ต้องทำยังไงนะอ่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยหวานมากเลยวันวาเลนไทน์อ่ะหวานมากเลย แล้วหลังวาเลนไทน์จะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ ตัวเลือกสำหรับวันนี้มีเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เจ้าหญิง ออโรรานะคะ และเจ้าหญิงเบลค่ะ เลือกกองไพ่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาสับไพ่กันก่อนนะคะ เรามาหาคำตอบกันนะคะว่า จะทำให้ความรักดีๆ สดชื่นนะคะ รักปังๆหลังวาเลนไทน์นะคะ เราจะต้องทำอะไรบ้าง ให้ไพ่ช่วยแนะนำนะคะว่าตอนนี้ เราจะต้องเตรียมตัว รับความรักหลังวันวาเลนไทน์ยังไงกันดีนะคะ และชุดสุดท้ายนะคะ The answer is simple นะคะ มาดูซิว่า มาเช็คดูซิว่าในตัวเราเนี่ยมี จุดแข็งจุดอ่อนอะไรนะคะ ไพ่จะบอกอะไรกับเรานะคะ หลักๆโค้ชครูป้อมจะใช้ การ์ดทั้งหมด สาม ชุดนี้นะคะ ประจำทุกๆวันนะคะนะแต่จริงๆใช้อีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้นะคะ จะแนะนำก็คือจะเป็น Life Purpose นะคะ ก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเป้าหมายชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ อ่าเราไปฟัง ความหมายหน้าการ์ดกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก การ์ด กองเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะคะอ่าเรามาดูกัน โอ้ ต้องรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวกันหน่อยนะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ทรงผมเสื้อผ้านะคะอ่าตกแต่งตัวเองให้สวยงามนะคะ หันกลับมาดูแลตัวเองค่ะว่าจะสวยขึ้น เท่ขึ้นหล่อขึ้นกันยังไงนะคะ ดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ ที่มันแบบแหวกออกจากกฎเกณฑ์ของสังคมบ้างนะคะ ทำอะไรแปลกๆที่ตัวเองอยากจะทำอะค่ะ เพราะบางครั้งบางทีเราก็กลัวสายตาคนอื่น แล้วเราก็เลยไม่อยากจะทำอะไรที่จริงๆใจเราก็อยากลองทำดูนะคะ เพราะฉะนั้นหลังวาเลนไทน์นี้นะคะ ชวนกันไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าคุณแสดงความเป็น เอ่อ ความกล้าที่จะแหวกแนวอะให้คู่รักคุณเห็นนะว่าเออ อยากทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ open your heart นะคะ เปิดใจให้กว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าพอคุณสวยขึ้นแล้วเนี่ยอ่าคุณสวยขึ้น คุณดูดีขึ้นนะ ก็จะมีคน ใหม่ๆอ่าคนแปลกๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้น open your heart ไม่ได้หมายถึงว่าเปิดให้คนเข้ามานะ แต่หมายถึงว่า คู่รักของคุณแฟนของคุณเขาอาจจะหึง เออเขาอาจจะแบบว่าใส่ใจคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดใจเนาะให้รู้ให้รับรู้ไว้ว่าเป็นเพราะว่าเขารักเราเนาะเขาถึงได้ห่วงเรานะคะ Children อ่าสำหรับคนที่รอลูกอยู่นะ คนที่แต่งงานกันมานานแล้ว หรือว่าเป็นแฟนกันมานานแล้ว แล้วมีแผนจะแต่งงานแล้วจะมีลูกนะคะ ใครเลือกซินเดอเรลล่าข่าวดีแล้วค่ะ คุณจะมีเด็กๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นแฟนกันอยู่ และยังไม่ได้มีการวางแผนจะมีลูกก็ให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะอ่าอาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์หลังจากนี้นะคะ สำหรับคนที่คิดว่าโอ้ยยังไงก็ยังไม่มีแน่นอนนะคะ ความเป็นเด็กที่อยู่ในตัวของคู่รักของคุณหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณนะคะ ก็อาจจะได้เจอกันหลังจากวาเลนไทน์นี้หมายความว่าคุณกับแฟนคุณนะคะ ก็น่าจะนะหาอะไรสนุกสนุกทำแบบเด็กๆทำด้วยกันนะคะ มันจะทำให้ความรักหวานชื่นนะคะ สนุกสนานค่ะ อ่าความรักของคุณมีเรื่องของความเชื่อนะ เช็ค status เรื่องความเชื่อในเรื่องของความรักนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของศาสนา หน้าการ์ดจริงๆหมายถึงเรื่องของศาสนานะคะ แต่เรากำลังถามเรื่องความรักอยู่ เพราะฉะนั้นความรักดีๆ ความรักปังๆเนี่ย บางทีเรื่องของศาสนาเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะเราพากันไปด้วยกันนะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณนับถือพุทธ แล้วก็อาจจะไปวัดด้วยกันนะคะ ไปโบสถ์คริสต์ด้วยกัน หรือว่าประกอบกิจกรรมทางศาสนาร่วมกันนะคะ เป็นกิจกรรมที่จะทำให้ความรักความไว้เนื้อเชื่อใจแนบแน่นมากขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็ในเรื่องของการเงินและการงานนะคะหลังวาเลนไทน์นี้นะคะ เราจะได้มีในเรื่องของการวางแผนการเงิน วางแผนการงานนะคะเออความรักที่ชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยความสุขนะคะ จากวันวาเลนไทน์เนี่ยจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้คุณแบบจิตใจปลอดโปร่งนะ แล้วก็ทำให้ไปคิดต่อยอดในเรื่องการงาน แล้วก็เรื่องของการเงินธุรกิจได้มากขึ้นนะคะ และ Goddess Guidance Oracle บอกว่า don't back down นะคะ อย่าวิตกกังวล อย่าจิตตกนะคะ บางครั้งบางทีคำพูดของผู้คนที่อยู่รอบข้างเราคำวิจารณ์ หรือว่าการที่ตัวเราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย มันก็จะทำให้เราจิตตก ทำให้เราเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะฉะนั้น อยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็นั่นแหละคุณกลับมาแต่งตัวเองแล้ว เออ คุณกลับมาแต่งตัวแล้วบางทีคุณอาจจะทำอะไรแปลกๆนะ รีเบลมาอย่างงี้ คุณอาจจะแบบ เออ เลือกใส่เข็มขัด เลือกใส่เสื้ออะไรแบบที่คุณชอบนะคะ มันก็อาจจะทำให้คนรอบตัวคุณเนี่ยรู้สึกผิดหูผิดตานะคะ ก็อาจจะมีคำวิจารณ์มาบ้างนะคะ แต่ขอให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองเนาะ เออ ทำเชื่อมั่นในตัวคุณเอง แล้วก็ขอ ขอการสนับสนุนจากคู่รักของคุณนะคะเออ บอกว่าเนี่ยอยากจะลองทำแบบนี้ดูนะคะ อยากจะแบบว่าอยากทำอะไรแปลกๆด้วยกันนะคะ อย่างเช่นใส่เสื้อทีม ใส่เสื้อคู่กันอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ก็สามารถทำได้นะคะ ชวนกันไปทำอะไรที่มันแบบดูโดดเด่นแล้วก็แตกต่างนะคะ สำหรับคนที่เลือกเจ้าหญิงออโรรานะคะ เรามาดูความหมายหน้าไพ่กันนะคะ Talk to God นะคะ อ่า Talk to God ก็คือมีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะ ถ้าคุณอยากให้ความรักดี เฮ้ย ทำไมต้องสวดมนต์ ทำไมต้องนั่งสมาธิ การที่คุณฝึกจิตให้เท่าทันตัวเองอ่ะ มันจะทำให้จิตใจคุณแจ่มใส มันจะทำให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ บางทีในความสัมพันธ์เนี่ย ในการ เอ่อ มอบความรักให้กันนะ มันมีเรื่องของความหวังดีด้วย แล้วบางทีมันก็อาจจะไม่เข้าหูเรา เราก็อาจจะแบบมีความร้าว มีความเปราะบางอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา กังวลแล้วก็ไม่มีความสุขกับชีวิต เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยจะทำให้เรากลับมาเริ่มต้นแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่เอาเรื่องเก่ามาตัดสินเรื่องใหม่ แล้วก็ไม่กังวลกับอนาคตมากจนเกินไปนะคะ โอ้โห Connect with your soul family นะคะ ก็คือให้กลับไป อันนี้บอกเลยว่า อาจจะต้องชวนกันไปปฏิบัติธรรมนะ หรือว่าไปประกอบกิจกรรมทางศาสนาใดๆก็ตามที่คุณนับถืออยู่นะคะ โดยเฉพาะชาวพุทธนะคะ ก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน ไปฝึกจิตด้วยกันนะ มันจะดีกับคุณมากเลย ก็คืออาจจะไปสวดมนต์นะ ชวนกันสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ เปิด เปิดวิดีโอ ทอล์ก ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ก็อาจจะ เปิดวิดีโอหรือว่าแชทคุยกัน แล้วก็สวดมนต์ไปด้วยกันนะคะ หรือว่าการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ มีเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของจิตใจนะ เออ ถ้าต่างคนต่างพัฒนาในเรื่องของจิตใจนะคะ คุณจะเย็นลงกันทั้งคู่นะคะ และจะทำให้ความรักนี้นะ มันราบรื่นมากขึ้นนะคะ Share your gift นะคะ อ่า ชวนกันไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์กับสังคมนะคะ อย่างเช่นจิตอาสา การช่วยเด็กกำพร้า การที่ไปช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะคะ หาโอกาสดีๆแบบนี้ไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมส่วนรวมด้วยกันนะคะ มันจะทำให้ความรักของคุณ แน่นหนึบขึ้นนะคะ คุยกันแบบว่าตรงไปตรงมานะคะ ใจถึงใจนะคะ ทนุถนอมจิตใจกันเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ Past life relation นะคะ เรื่องราวในอดีตมีผลกับความสัมพันธ์นะ ในช่วงหลังวาเลนไทน์นี้แน่นอนนะคะ บางทีคุณอาจจะคิดมากในเรื่องของแฟนเก่า หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนเราคู่รักเราเปลี่ยนไปนะคะ มีความกังวลในเรื่องของการเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันนะอ่ะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ไพ่บอกแนะนำให้คุณไปฝึกสตินะคะ ไปฝึกสติทำสมาธิไว้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจสงบขึ้น บางทีเรากังวลแล้วเราวุ่นวาย วุ่นวายใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ Free yourself นะคะ <laughs> คือตอนนี้จะบอกว่าความสุขของคุณเนี่ยมันอยู่ในมือคุณแล้วคุณก็ฝากมันไว้กับอดีต อดีตเนี่ยมันก็เป็นความทรงจำแล้วก็ประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะ คุณก็อาจจะ มีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเคยเห็นประสบการณ์ที่ไม่ดีของคนในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวที่รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ แล้วคุณก็เอามันมาเป็น จุด ตัดสินความรักในปัจจุบันของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้อิสระกับตัวเองค่ะ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มีความสุขมากที่สุดนะคะ ปล่อยอดีตให้เป็นอดีตไปนะคะ boundary ค่ะ ตอนนี้ไม่ว่าจะตัวคุณเองหรือว่าคู่รักของคุณนะคะกำลังต้องการพื้นที่ส่วนตัวทั้งคู่นะคะ อ่าบางครั้งบางทีเนี่ยการก้าวล่วง ในเขตปลอดภัยของกันและกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ความรักครั้งนี้มันขมุกขมัวก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ความรักครั้งนี้มันปังๆนะคะ เคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่เจ้าหญิงเบลนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักดีๆ หลังวาเลนไทน์นี้จะทำอย่างไรนะคะ See the light นะคะ เหตุการณ์เรื่องราวทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์ของเรานะคะ ให้เรามองบวกเข้าไว้นะคะ เรื่องทุกเรื่องมีเหรียญสองด้านนะ มีด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะคะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหึงหวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดด้วยความหวังดีหรือก็สื่อสารกัน บางทีอาจจะกระทบจิตใจกันนะคะ ก็ขอโทษขอโพยอะไรกัน หรือว่าไปโฟกัสในเรื่องของเอ่อข้อดีของการที่เขาแบบแสดงความคิดเห็นน่ะ มันก็ยังดีกว่าเขาเขาเห็นอะไรที่มันไม่ดีแล้วเขาไม่พูดอะไรนะ เออ หรือว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเขาอาจจะ แสดงความห่วงห่วง ห่วงเรานะคะ หึงเรานะคะ มันก็ดีนะคะ แปลว่าเขารักเรานะคะ ก็มองข้อดี อ้าว โอ้โห เนี่ย มาแบบ ติดติดกันนะ turn on the light นะคะ ถ้าความรักมันมืดมัว ขมุกขมัว แล้วก็เปิดไฟซะสินะคะ ถ้าเราอยู่ในห้องมืดๆ เราก็จะบอกว่า turn on the light เปิดไฟ เปิดไฟซะ มองด้านสว่างซะ ทำให้มันสว่างเข้าไว้ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวย ก็มองหาว่าเราจะมีอะไรดีๆในชีวิตไปทำด้วยกันนะ อาจจะไปทำบุญ หรือว่าอาจจะไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้นะคะ Stick with it นะคะ Stick with it หมายถึงว่าเป้าหมายคุณจะต้องชัดเจนค่ะว่าหลังวาเลนไทน์นี้นะคะ หลังวาเลนไทน์นี้ความรักฉันจะต้องดีนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันมารบกวนจิตใจ อะไรที่มันไม่ดีสลัดทิ้งไปเลยค่ะ อะไรที่มันทำให้คุณขุ่นมัวนะคะ ความคิดความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณขุ่นมัวนะคะ สลัดทิ้งไปเลยค่ะ การ์ดใบนี้นะคะ บอกเลยว่า เรื่องดีๆรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณคู่ควร คุณคู่ควรกับเรื่องดีๆ ความรักดีๆ ที่รออยู่นะคะ อ่า ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับมัน คุณจะได้รับมันนะคะ ต้องเชื่อก่อนนะคะ อ่า และความเชื่อก็ยังคงส่งต่อมาที่การ์ด The Romantic Oracle ต่อนะคะ คือ The Romance The Romance Angel นะคะ ก็ยังคง ตอกย้ำกันต่อเนื่องว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย เขาเป็นตัวจริงแล้ว เขาเป็นเนื้อแท้ เขาเป็นคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ เออ เขาเป็นคู่แท้ของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณลุยเลยเต็มที่กับเขาเลยนะคะ คุณอยากจะให้รักครั้งนี้มันหวานชื่นแค่ไหน คุณทำไปเลยนะคะ เพราะว่าการที่คุณคิดลบแล้วก็ลังเล อ่า บางทีเนี่ยการคิดบวกกับการคิดลบเนี่ย การคิดลบก็คือการ ลังเลหวาดระแวงแล้วมันมีคำถาม ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ล่ะ แล้วเราทำไปมันจะดีเหรอ มันจะโน่นนี่นั่นนะคะ ให้คุณฟันธงไปเลยนะคะ ว่าคุณ เต็มร้อยกับเขาได้เลย โอ้โห ได้ soulmate มาอีกนะ คนที่เลือก คนที่เลือกการ์ดใบนี้จะบอกว่าหลังวาเลนไทน์นี้ความรักหวานชื่น รื่นรมกันยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็ Death Guidance ก็บอกคุณว่า High Priestess นะคะ คือ ใช้ชีวิตในความสัมพันธ์ มีความรักอย่างมีสติปัญญานะคะ คุณอยู่กับความรักนี้บนพื้นฐานของการคิดบวก มองแง่บวกนะ พอคุณมองแง่บวกเป็น คือเรื่องทุกเรื่องมันมีด้านบวกด้านลบ แต่คุณเลือกที่จะโฟกัสด้านบวกนะคะ พอคุณโฟกัสด้านบวก คุณก็ stick with it เลย คือ อยู่กับด้านบวกอย่างเดียวเลยนะคะ มองด้านบวกอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวบรรยากาศความสุขทุกๆอย่างมันก็จะเป็นบวก มันก็จะเป็นทางดีทั้งหมดเลยนะคะ โชคดีนะคะ โอเค เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ กับหน้าการ์ด Goddess Guidance Oracle นะคะ อ่า โอเค เรากลับมาสรุปกันอีกครั้งนะคะ สำหรับหน้าการ์ด Goddess Guidance Oracle นะคะ สำหรับเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะคะ บอกไว้ว่า อย่าจิตตกนะคะ อย่าหวั่นไหวค่ะ คุณต้องมั่นใจในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำนะคะ เออ ทำดีแล้ว ทำถูกแล้วนะคะ แล้วก็พากันไปทำอะไรที่มัน แปลกๆ เอ่อ พาทำอะไรไปทำอะไรกันที่มันโดดเด่นแตกต่างจากเดิมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ความรัก ดีๆนะคะ ในกองไพ่ของเจ้าหญิงออโรรานะคะ บอกว่าให้คุณเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันนะคะอ่าเขาเคารพคุณ คุณเคารพเขานะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เขาเคารพพื้นที่เรา เราก็ต้องบอกว่า เรามีขอบเขตอยู่ตรงไหน เออ ให้เวลากับตัวเองบ้างนะ เขาบอกว่าให้เซโน กับคนอื่นนะคะ ในเวลาที่เหมาะที่ควรนะคะ ถ้าคุณตามใจเขามากเกินไปนะ เขาก็จะไม่รู้ขอบเขต เขาก็จะไม่รู้ว่าเขากำลังล้ำเส้นคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสื่อสารกันตรงไปตรงมานะคะ และเจ้าหญิงเบลค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ความรักของคุณจะดีจะปังได้นะคะ ก็ด้วยการคิดบวกมองบวก แล้วก็ใช้สติปัญญาในการครองรักนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามอะไรอยากจะให้ช่วยเปิดการ์ดให้นะคะ ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ